ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของรายการเปิดโลกอสังหานะคะ ซึ่งช่วงนี้เราพาท่านผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวของบริษัทนาราย Property จำกัดนะคะ ที่ได้มีการเปิดตัวโครงการบ้านหรู 3 ชั้นใจกลางกรุงเทพนะคะ บนทำเลศักยภาพรัชดาพระราม 9 นะคะ ส่วนรายละเอียดจะมีความน่าสนใจขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
คิดเยอะอยู่ว่าทางเลือกตอนนี้คือคอนโด ทาวน์เฮาส์บ้านเดี่ยว นะคะต้องทำในลักษณะที่เป็นเกรด A ในทำเลตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ทำให้เราต้องคิดแตกต่างเพราะว่าวันนี้คอนโดก็มีอยู่เยอะแยะนะคะเราก็ไม่ได้อยู่บนเส้น BTS ถามว่าทาวน์เฮาส์ก็เป็นอะไรซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะก็อยากจะทำบ้านเดี่ยว พอจะทำบ้านเดี่ยวบนทำเลเกรด A ก็เป็นอะไรที่ต้องคิดต่อว่าแล้ว Product จะเป็นอะไรค่ะ
คราวนี้ถ้าพูดถึง Product ของเราไม่เหมือนใครมี differentiate ในกลุ่มลูกค้าระดับ Premium หรือว่า Luxury เนี่ยนะคะ คราวนี้จุดเด่นหรือว่าจุดแข็งสำหรับการพัฒนาที่มาของที่ดินตรงนี้เป็นยังไงคะ
คือพอเราคิดว่าอยากจะทำบ้านเดี่ยวนะคะมีความคิดตรงนี้ต้องเรียนว่าเราต้องทำงานเป็นทีม คือเราคิดแล้วเราต้องทำให้สำเร็จนะคะก็เลยเป็นที่มาว่าเราได้ทีมทาง CBRE นี้ต้องบอกว่าเครดิต CBRE นะคะว่าเราเริ่มทำงานกันตั้งแต่วันที่เราเริ่มคิดที่จะทำเชิญ CBRE มาเริ่มเรื่องการออกแบบถาม CBRE ว่ามีความเป็นไปได้ไหมถ้าเราอยากจะทำบ้านเดี่ยว ต้องแน่นอนนะคะมันต้องราคาแพง CBRE มีความมั่นใจไหมการตลาดมีความเป็นไปได้ไหมนะคะก็เลยเป็นที่มาว่า CBRE on board พร้อมกับเราในการที่จะคิด Product ร่วมกัน ไงที่สินค้าตัวนี้เนี่ยจะมีความแตกต่าง อันนี้อาจจะเรียนว่า ทีมงานก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการทำบ้านเดี่ยวราคาแพงนะอันนี้ต้องออกตัว CBRE ก็ทำคอนโดขายส่วนมากใช่ไหมคะ พอมันเป็นความท้าทายว่าเฮ้ยเราอยากทำของแปลกแตกต่างจากคนอื่น ฉะนั้นทีมงานต้องมาช่วยกันระดมสมองระดมความคิดว่าสินค้าที่ควรจะออกมาเนี่ยควรจะมีความแตกต่างยังไงนะคะ ก็เลยคิดอีกต่อว่า เอ๊ะอย่างเงี้ยสถาปนิกก็เป็นจุดสำคัญ นะคะว่าเราจะไปเชิญใครมาให้มาเป็นผู้ออกแบบให้เรา คนคนนั้นต้องเป็นคนที่มีความคิดนอกกรอบ นะคะ ต้องเป็นคนที่มีประสบการณ์ คือมีบ้านอยู่ชานเมือง มีลูกเรียนอยู่หนังสือในกรุงในตัวเมือง แล้วต้องมาซื้อคอนโด ฉะนั้นคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ จะรู้ว่าความต้องการเนี่ย อาจจะตัดสินใจพลาดไปซื้อบ้านชานเมืองนะคะ เพราะสุดท้ายก็มาซื้อคอนโด เสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้าน เพราะฉะนั้นเขาจะเข้าใจว่าความต้องการของบ้าน ความสุขคืออะไร ความสะดวกสบายคืออะไรนะคะ ก็เป็นที่มาว่าสถาปนิกคนนั้นคือคนที่ต้องใช่ ค่ะ
ท่านเกริ่นมาขนาดนี้สอบถามคุณหมูนิดนึงได้ไหมคะว่าสถาปนิกคือใครบริษัทไหนคะ
ค่ะ ก็เลยเชิญคุณสมิธนะคะ ซึ่งคุณสมิธเนี่ยก็เป็น กรรมการผู้จัดการบริษัทสถาปนิกกรุงเทพ ท่านก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะคะ แต่มันข้ออันหนึ่งที่ท่านจะพูดว่าตอนที่ไปส่งเทียบเชิญท่านบอก ผมออกแบบบ้านไม่เป็น ผมไม่เคยทำโครงการหมู่บ้าน เคยทำแต่บ้านคนรวยๆเป็นหลังๆ แต่ไม่เคยทำโครงการ เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกชอบ เพราะว่าเราไม่ต้องการคนที่เคยทำบ้าน คุณไปทำเอาคนที่เคยทำหมู่บ้านแลนด์แอนด์เฮาส์หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้บริบทของ product เป็นแบบนั้น ใช่ไหมคะ ก็เลยบอกเอาเหอะมาช่วยกันสนุกสนานทำกันแล้วแบบก็มีเรื่องที่อยู่ในทีมแล้วมีทีมงาน มันก็เลยเป็นที่มาว่าเอองั้นทำก็ทำนะ ทำด้วยความสนุกมี passion กับมันค่ะ
เกรด A เนี่ยเราทำ Product ได้ทุกเกรดแหละ นะคะแต่อย่างที่บอกก็คือว่าถ้าเราไปทำคอนโดเนี่ย คือคนก็ทำคอนโดเยอะแยะไปหมด แล้วถ้าเราจะทำคอนโด luxury ตรงนี้เนี่ยเราก็จะสู้คอนโด luxury ที่อยู่ในเมืองไม่ได้ในแง่ของทำเลในเมืองใจกลางอย่างสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เนี่ย เราคิดว่าเราควรจะต้องสร้าง Product ที่มันมีข้อแตกต่างจาก Product อื่นในแง่ที่ว่ามันเป็นช่องว่างของตลาดที่ยังมีอยู่ ก็คือคนที่อยากจะ อยู่ในเมืองแต่ต้องการพื้นที่ ซึ่งถามว่าตอนนี้เนี่ยที่ดินในขนาดไซส์นี้เนี่ยในใจกลางเมืองเนี่ยไม่มีแน่นอน นะคะ แล้วก็การที่จะไปปลูกบ้านเดี่ยวอยู่ในเมืองเนี่ยเราสามารถทำได้ถ้าเรามีเงิน แต่เราจะไม่ได้compound ที่เป็นในลักษณะที่มี security เป็นลักษณะที่มีหมู่บ้านและมีพื้นที่ส่วนกลางมี facility ส่วนกลางแบบนี้ ก็เลยคิดว่าในพื้นที่ 17 ไร่ทำ Product นี้เนี่ยถูกต้องแล้ว นะคะค่ะ
คือวงกลมนะคะ ท่านนักข่าวอาจจะมาก็พอจะคุ้นเคย คือมันสะดวกมากนะคะ สามารถที่จะเดินทางจากตรงนี้ไปถึงตรงแยกอโศกภายใน 4 กิโลเมตรนะคะ แล้ว ก็เป็นที่ทราบดีว่าอีกหน่อยเนี่ยสถานีสายสีส้มใต้ดินนะคะ ก็จะมาอยู่ตรงศูนย์วัฒนธรรม มันก็จะทำให้ที่ตรงนี้มีความเจริญมากนะคะ เราจะเห็นโครงการตรงพระราม 9 เกิดขึ้นมากมาย ฉะนั้นจะสร้างความสะดวก แล้วก็แถวนี้ก็จะมี โรงพยาบาล มีศูนย์การค้านะคะ มี สามารถที่จะขึ้นทางด่วน จะไปสุวรรณภูมิ จะเข้าเมือง มันมีความพร้อมอะค่ะ มีความสะดวกมากค่ะ พี่เรื่องอาจจะเสริม
ถนนสำคัญสำคัญมาตัดหลายถนนมากนะคะ แล้วก็มีเส้นทางเข้าออกเนี่ยหลายเส้นทาง ทีนี้อีกจุดหนึ่งที่เรามองเวลาเรามองทำเลเนี่ยเราต้องมองทุกระบบ ระบบทางด่วนเนี่ยรัชดาพระราม 9นี่สะดวกมาก แล้วก็เป็น gateway ไปสุวรรณภูมิด้วยนะคะ ส่วนระบบ ขนส่งมวลชนเนี่ยคือจุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่า interchange ใหญ่สุดเนี่ยของในเมืองเนี่ยคือจุดอโศกถูกไหมคะอโศกสุขุมวิทแล้วก็เส้นต่อเนื่องคือใต้ดินออกมาเนี่ยอันนี้จะเป็นด่านแรก ที่ออกมาจากจุด interchange อันแรกและยังมีสายสีส้มอีก เพราะฉะนั้นโดยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยถ้าเทียบกับทำเลอื่นๆรอบๆเขตใจกลางเมืองเนี่ย คือต้องบอกว่าอันนี้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็ไม่มีคู่แข่งด้วย ทีนี้มันก็เลยเป็นที่มาว่าพวกอาคารสำนักงานที่เขาขยายตัวในเมืองไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็ออกมาตั้งกันแถบนี้เยอะมากนะคะ ไปจนถึงเรื่องของ Facility อื่นๆ เช่นศูนย์การค้าก็เหมือนกัน มันมีดั้งเดิมมาตั้งแต่เอสพลานาดแล้วก็มาเซ็นทรัลพระราม 9 แล้วก็จะมีการขยายตัวพื้นที่ เวลาพี่มองทำเลเนี่ย พี่จึงบอกว่าเราต้องมองว่าทำเลแบบนี้ยังมีพื้นที่ดินที่จะพัฒนาอีกต่อไปด้วยหรือเปล่า แถวนี้มีที่อีก มีที่แปลงที่สามารถจะพัฒนาอาคารขนาดใหญ่หรืออะไรอีกได้ด้วย อย่างบางทำเลเนี่ยมันจะติด เช่น มีตึกแถวเต็มไปหมด คือ acquire ที่ลำบาก แต่อย่างรัชดาพระราม 9เนี่ยยังมีที่แปลงใหญ่สำหรับพัฒนา มันก็เลยจะทำให้อนาคตของตรงนี้เนี่ย คือเรียกว่ายังมองไปได้อีกในระยะยาวที่มันจะมี growth ค่ะ
จะใช้ชีวิต มีการ วิ่งเล่น มีสิ่งแวดล้อม มีขี่จักรยานใช่ไหมคะ เรื่องที่จอดรถก็เป็นประเด็นนะคะ เพราะว่า คอนโดก็จะจอดรถได้ไม่มากคันนะคะ แต่ว่าโครงการเราก็สามารถรองรับได้ถึง 4 คันนะคะ ไซส์กลางที่หลายๆคนเข้าไปแล้วจะชอบ เพราะว่าแต่ละบ้านแต่ละหลังเนี่ยจะมี character ที่ไม่เหมือนกันนะคะ Type C Cedar นะคะ เป็นน้องเล็ก แต่น้องเล็กก็มี character น่ารักนะคะ ต้องบอกว่ามีสถาปนิกที่คิดก็มีโครงสร้างที่ดูแล้วมันน่าอยู่นะคะ ก็มี 4 ห้องนอนก็พอๆกับบันยัน 4 ห้องน้ำแต่จอดรถได้ 2 คันนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ 300 ตารางเมตร ก็ไซส์ตั้งแต่ 57 ตารางวาขึ้นไป ซึ่งจริงก็แต่ละหลังก็จะแตกต่างกันประมาณ 10 ตารางวา แต่ก็ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อนะคะว่าแต่ละหลังต่างกันเพียงแค่ 10 ตารางวา แต่ทำให้การใช้พื้นที่ใช้สอยเนี่ยสามารถมีความแตกต่างได้มากขนาดนี้ก็เป็นความเก่งของสถาปนิกนะคะ มีอยู่แค่ 21 หลังนะคะ เบ็ดเสร็จรวมกันเรามีแค่ 60 ค่ะ
โอ้เรียกว่าเป็น community แบบว่า private จริงๆ ทั้งหมดแค่ 60 หลัง ได้ข่าวมาตั้งแต่มาเริ่มโครงการเมื่อเช้าบอกว่า soft launch ไปตั้งแต่ช่วงประมาณปลายปีใช่ไหมคะ
คือจริงๆเรายังไม่ได้ launch ค่ะคือเพียงแต่ว่าเราต้องการให้บ้านตัวอย่างเนี่ยสร้างเสร็จก่อนแล้วให้ลูกค้าได้เห็นก่อนแต่บังเอิญลูกค้าบางท่านเนี่ยเขาบอกว่าเขาขอจองเลยโดยที่เขายังไม่ต้องเห็นบ้านตัวอย่างก็ได้ก็เลยมีการเหมือนกับว่าเปิดขายไปเปิด soft launch ไปนิดหน่อยค่ะ
แล้วแต่แอบถามได้ไหมคะว่า
ค่ะ
soft launch เนี่ยค่ะ ลูกบ้านเนี่ยชอบ type ไหนมากที่สุดคะ
Type A ค่ะ
เราซื้อบ้านเพราะเราต้องการมีความสุข เราต้องการมีความส่วนตัว เราต้องการมีพื้นที่สีเขียว เราต้องการฟังก์ชันการใช้สอยที่คอนโดไม่มีนะคะ พอเป็นโจทย์นี้ปั๊บเนี่ย ความสุขอยู่ในบ้าน ไม่ใช่ความสุขอยู่นอกบ้าน ฉะนั้นดีไซเนอร์ก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันควรจะเป็นตัว L นะคะ ซึ่งตัว L นี่ก็คือเอา3หลังมาชนกันนะคะ แล้วก็มี courtyard อยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะทำให้เวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ย เราก็จะมองเห็นสวนจากทุกๆฟังก์ชันของห้อง ในขณะที่ข้างบ้านก็จะเป็นหลังบ้านของอีกหลังหนึ่งใช่ไหมเราก็จะมีความเป็นส่วนตัวสถาปนิกนะคะ ขอโทษอ้างนิดนึง แกบอกว่าผมเป็นคนชอบใส่กางเกงในแล้วก็เดินอยู่ในบ้าน เพราะฉะนั้นแกบอกว่านี่แหละคือคอนเซปต์อันนี้ใช่เลย คุณจะทำอะไรในบ้านเนี่ยมันไม่มีใครเห็น ถูกไหมคะ แล้วก็เลยเป็นที่มาว่าแกบอก เพราะฉะนั้นหน้าบ้านเนี่ยต้องออกแบบให้ทึบนิดนึง เพราะว่าบ้านสมัยที่ส่วนใหญ่ที่ทำกันเนี่ยคือหน้าบ้านเนี่ยจะโปร่งแล้วก็เป็นสวนใหญ่โต ปรากฏเราก็ปลูกสวนให้คนอื่นดูนะคะ แล้วเราก็ปิดม่าน เพราะเราก็ไม่อยากให้คนอื่นเห็นว่าบ้านตรงข้ามว่าเราทำอะไรใส่กางเกงในเดินแกก็บอก เพราะฉะนั้นแกก็บอกว่า เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นคอนเซ็ปต์ที่คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีความสุขอยู่ในบ้านโดยที่คนอื่นเขาไม่มายุ่งกับเรา เขาจะไม่เห็นเรา เราก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นที่มาถึงว่าทำไมเป็น L shape แล้วก็มี private courtyard ก็คือตอบโจทย์ว่ามันไม่ใช่ตึกอย่างเดียวนะ มันมีพื้นที่สีเขียวด้วย ไม่ใช่เรามองออกไปก็ไปเห็นหลังบ้าน บางบ้านสมัยก่อนนะคะ ก็ต้องปลูกต้นอโศก ตรงริมรั้วใช่ไหมคะ บังอย่าให้บ้านนู้นมาแอบดูเรานะ ไม่งั้นเราก็ต้องขึ้นรั้วขึ้นไปใช่ไหมคะ ต้องการ privacy แต่อันนี้เนี่ยเรามีสวนมีต้นไม้ต้นไม้ใหญ่นะคะ แล้วก็จะทำให้เรามองออกมาจากห้องนั่งกินข้าว ห้องนอนนะคะ หรือห้องนั่งเล่นก็จะเห็นสวนต้นไม้ ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการบนที่ดิน 17 ไร่นะคะ บนถนนเทียมร่วมมิตรนะคะ เราก็จะทำโครงการบ้านเดี่ยวนะคะ ทั้งหมด 60 หลังนะคะ ก็จะมี 3 ขนาดนะคะ มีไซส์ตั้งแต่ 70 ถึง 100 ตารางวานะคะก็มีมูลค่าตั้งแต่ 34 ล้านถึง 60 ล้านนะคะคอนเซปต์ของโครงการก็จะเจาะของกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีกำลังซื้อสูงนะคะเป็นบ้านของ มีความ luxury นะคะด้วยสไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่จะมีชีวิตที่ยังชอบอยู่ในเมืองนะคะยังมีความสนุกสนานใช้ชีวิตแล้วก็ บ้านของโครงการนี้ก็จะมีลักษณะเป็นตัว L shape นะคะมี courtyard มีความเป็นส่วนตัวนะคะก็จะทำให้ทุกคนในบ้านอยู่ร่วมกันมีการใช้ทำกิจกรรมร่วมกันค่ะก็
อืม
จะเริ่มเปิดขายเป็นทางการวันเสาร์นี้ค่ะ
อืม
คือวันนี้มองว่าคนกลุ่มที่มีกำลังซื้อสูงเนี่ย
อืม
ก็มองหาที่อยู่อาศัยนะคะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขาก็จะมีทางเลือกอยู่ไม่มากนะคะก็จะอันที่หนึ่งคือซื้อที่สร้างบ้านเองนะคะก็จะยุ่งยาก
อืม อืม อืม
อันที่สองก็คือจะซื้อคอนโดก็จะอยู่เพนท์เฮาส์ซึ่งมันก็จะมีพื้นที่ใช้สอยที่จำกัดมีเรื่องที่จอดรถนะคะ
อืม
แล้วก็การใช้ฟังก์ชันก็ยังไม่เต็มที่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกสำหรับคนที่จะมีกำลังซื้อที่เพราะเราได้คิดถึงเรื่องฟังก์ชันการใช้งานนะคะแล้วก็ได้พื้นที่ได้ที่ดินนะคะก็จะตอบโจทย์ค่ะ
อืม อือฮึแล้วถ้ามองถึงศักยภาพทางเรียนในย่านนี้เป็นไงบ้างอะคะ
คือย่านนี้ต้องเรียนว่ามีศักยภาพสูงนะคะมันจะเป็นแหล่ง CBD อันต่อไปเพราะว่าจะเห็นว่ามีสำนักงานนะคะมีโครงการต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะคะแล้วก็
อือฮึ
ศูนย์รถไฟศูนย์รวมก็ของสายสีส้มนะคะก็จะอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นมองว่าตรงนี้ถ้าเราพัฒนาเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็น่าจะเป็นน้องๆสุขุมวิทหรือน้องๆสาทรค่ะ
อือฮึ อือฮึแล้วเราคาดหวังจากโครงการนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็คาดหวังอยากจะให้ ลูกค้าที่มีความสนใจนะคะที่กลุ่มเป้าหมายคนรุ่นใหม่นะคะก็อยากจะให้พิจารณาโครงการบ้านพักพรีว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
นะคะซึ่งก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นส่วนตัว
อือฮึ
นะคะแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคนอยู่ในเมือง
อือฮึ
ค่ะก็อยากจะฝากให้พิจารณาแล้วก็ลองมาชมโครงการดูเราอะค่ะของเราดูค่ะ
อือฮึ เดี๋ยวถามอีกประเด็นนะคะภาพถึงภาพรวมตลาดอสังหาปีนี้เรามองยังไงบ้างอะคะ
ก็ยังมองว่ายังดีอยู่นะคะมันอาจจะมีการพักตัวเนื่องจากเรื่องภาวะเศรษฐกิจที่ผ่านมาก็คนระดับ
อือฮึ
Product ระดับกลางล่างอาจจะมีปัญหา
อือฮึ
แต่คนที่เป็นตลาดบนเขาก็ยังมีกำลังซื้ออยู่อะค่ะ
อือฮึ
ก็รอจังหวะนิดนึงเดี๋ยวมันก็ต้องวนกลับมามันเป็นเรื่องปกติของตลาดอสังหาค่ะ
อือฮึโอเคขอบคุณมากค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้ทราบถึงที่มาของการเปิดตัวโครงการบ้านเดี่ยวหรูของบริษัทนารายณ์กันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะ และวันนี้รายการเปิดโลกอสังหาก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ